สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดี สมาชิกชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจที่สี่แล้วนะครับสำหรับภารกิจก่อสร้างลานจอดรถชั้นใต้ดินนะครับ ในส่วนของภารกิจที่สี่นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจดันดินนะครับ เพื่อทำทางลงไป ล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะนำรถแทรกเตอร์แคตเตอร์เป็นล่านะครับ ไปสู่หน้างานกันนะครับ เพื่อทำภารกิจดันดินนะครับ เพื่อทำเป็นทางลงไปในชั้นล่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็นำหัวลากกับหางบรรทุกสีเขียวนะครับ ก็เป็นหางบรรทุก ขนาดใหญ่นะครับนำออกมาเพื่อทำการบรรทุกรถแทรกเตอร์ไปที่หน้างานกันนะครับ โอเคครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมนั้นห่างหายจากการอัพคลิปวิดีโอไปหลายวันเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เนื่องจาก ภารกิจในหน้าที่การงานผมก็เยอะจริงๆเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยจริงๆเลยนะครับ เพราะว่า วันนั้นก็มีไปหาพรรคพวกด้วยนะครับ ก็ไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ก็ไปคุยกันแป๊บเดียวเองนะครับ บวกกับฝนตกด้วยนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ก็มีสั่งดินมาลงหน้าบ้านนะครับ สี่เที่ยวนะครับ แต่ผมก็ไป ทำบุญนะครับ ทำบุญร้อยวันของป้าที่เสียไปนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็ เมื่อนั้นก็ถ้าว่างจริงๆก็มีการถ่ายคลิปมาลงให้ชมแล้วนะครับสำหรับคลิปรถไถคูโบต้านะครับ เอ็ม เก้าห้า สี่ศูนย์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาขับรถแทรกเตอร์ขึ้นรถเทรลเลอร์กันนะครับ เพื่อบรรทุกไปที่หน้างานกันนะครับ ในส่วนของงานนี้นะครับ ก็ทำอยู่ในส่วนของเมืองที่สามนะครับ ก็เป็นไซต์งานใหญ่นะครับ ก็เป็นภารกิจต่อเนื่องนะครับ เป็นภารกิจบังคับนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับ ผมเองก็ยังคงทำในส่วนของภารกิจต่อเนื่องอยู่นะครับ ก็ล่าช้ามากเลยนะครับ ตั้งแต่ บวชแล้วสึกมาก็งาน งานค้างไว้เยอะมากเลยนะครับ ก็เลยห่างหายจากการอัพคลิปลงไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่หน้างานกันเลยนะครับ ในส่วนของ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่เข้าใจนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะครับ ผมก็ยังคงตอบคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ทิ้งห่างหายไปไหนนะครับ แค่ไม่มีเวลาทำคลิปวิดีโอแค่นั้นนะครับ ในส่วนที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ผมก็ยังตอบให้ทุกคอมเมนต์อยู่นะครับ ก็ไม่ได้ทิ้งช่องไปเลยนะครับ แต่เพียงแค่ว่าไม่มีเวลาทำคลิปวิดีโอแค่นั้นนะครับ โอเคครับ นี่เราก็เดินทางมาถึงหน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถอยหลังเข้าไปกันนะครับ ไม่รู้ว่าฝีมือถึงหรือเปล่านะครับสำหรับการถอยหลังรถเทรลเลอร์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะลุยงานกันเลยนะครับ เราก็จะไม่รอช้านะครับ นี่เราก็ นำรถแทรกเตอร์นะครับ ลงจากรถเทรลเลอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำภารกิจกันเลยนะครับ ก็จะดันดินลงไปตรงจุดที่เขากำหนดนะครับ เขาจะมีจุดกำหนดให้เราอยู่นะครับ ว่าให้เรานะครับ ดันดินลงไปตรงจุดไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไป ตามจุดที่เขากำหนดเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่สนใจในเนื้อหาเกมนี้นะครับ ไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะอัพคลิปน้อยลงนะครับ แต่ผมก็ยังตอบทุกคำถามนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เกมจำลองก่อสร้างภาคสองและภาคสามนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ คือภาคสองเขาก็มีตัวตัวทดลองนะครับ แล้วก็ตัวที่เสียเงินนะครับ แล้วก็ภาคสามก็เช่นกันนะครับ ก็มีตัวทดลองกับตัวที่เสียเงินนะครับ ก็ที่สอบถามกันเข้ามาก็ส่วนมากจะเจอปัญหา ทำไมถึงผมทำภารกิจต่อไม่ได้นะครับทำไมผมถึงซื้อรถไม่ได้นะครับ ก็นั่นหมายความว่าเราได้โหลดตัวทดลองมานะครับ ถ้าเกิดเรา โหลดตัวที่เราเสียเงินมานะครับยังไงเราก็สามารถซื้อรถได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า ลำพังเสร็จ แรกเลยนะครับ งานเปิดตัวนะครับ เราก็จะได้เลเวลที่หนึ่งนะครับ รถก็เปิดหลายคันเลยนะครับสำหรับในส่วนของเลเวลที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่สามารถทำภารกิจต่อไปได้นะครับ เราไม่สามารถใช้รถได้นะครับ ก็นั่นหมายความว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ได้ทำการดาวน์โหลดตัวทดลองมาเล่นนะครับ ก็มีนะครับ มีใน สี่สามเก้าเก้า นะครับ ที่ว่าสามารถโหลดมาฟรีนะครับ ก็สามารถโหลดมาเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวเต็มเหมือนกันนะครับ แต่ในนั้นเขาจะให้โหลดฟรีนะครับ ก็เคยมี น้องที่ หนึ่งคุยกันนะครับ แล้วก็ทักคุยกันตลอดนะครับ ก็เคยโหลดใน สี่สามเก้าเก้า มาเล่นอยู่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเหมือนกับตัวที่เราซื้อใน Play Store หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในส่วนตัวแล้วผมก็ไม่เคยดาวน์โหลดมาเล่นเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับงานดันดินนะครับ ดินไปเพื่อทำทางลงไปชั้นล่างนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยไปแล้ว เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับ สำหรับภารกิจที่สี่นะครับ ภารกิจก่อสร้าง ลานจอดรถชั้นใต้ดินนะครับ ก็ตอนนี้งาน